วันนี้เรามาทำอะไรกัน ไม่มีใครสนใจกูเลย <laughs> กูไปนอน
ทำพูดเองครับ
แบบไม่รอดอยู่เออจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ my god ไม่น่ากินกบมีพิษเลยชีวิตกู เราได้กบ
ไอ้เหี้ย Poison Frog <laughs> เกือบไปจับมันน่ะ
เราต้องทำไงเราจะได้ good ending ล่ะ
วันนี้เราต้องมาทำอะไรนะ วันนี้คือเราจะมาจบเกมนี้ใช่ไหม
วันนี้เราจะมา good ending
เราจะมา good ending
ใช่
ได้เลย ไปทำการบ้านมาแล้ว ผมไปถามเพื่อนคนหนึ่งมา
เออ เพื่อนคนนี้ชื่อว่าอะไร
คือเขาเป็นคนนิสัยดีมาก เขาชื่ออากู
อากูอะ
<laughs> เอออากูมีเพื่อนกับ YouTube และเพื่อน YouTube มันก็เลยแบบว่า
อากูเป็นเพื่อนกับ YouTube ด้วย
เออ มันเป็นเพื่อนกับ YouTube แล้วมันก็บอกผมเว้ยมันก็แบบแสดงภาพให้ดูเลย เอออยากทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้นะครับอ๋อผมเลยบอกอ๋อขอบคุณมากเลย
โอ้ มันบอกละเอียดนะเนี่ย
เราจะจดจำนาย
อ่ะแล้วอากูเขาว่าไง
อากูเขาบอกว่าลือต้องไปหยิบกบมีพิษแบบมีชีวิตมาตรวจวัคซีนนะลือ
อ้าว สรุปว่าที่เราทำมันผิดว่างั้นเถอะ
เออมันโง่มากเลยอะเราอยากจะบอกว่าลองใส่ไอ้ทุเรียนน้อยหนาที่อะไรมั่วตัวผิดหมด
ทุเรียนเทศอะไรก็ไม่ใช่
เฟลหมด ไม่ใช่ไม่ใช่ สุดท้ายก็คือสุดท้ายต้องใช้ไอ้กบมีพิษไปคือแถวนี้มันก็บอกแถวนี้จริงๆแถวนี้กบมีพิษมันก็เยอะนะเราก็ไม่สังเกตเองแหละ
เป็นความผิดเราเอง
<laughs>
แต่ความจริงมีคนนึงอ่ะเขา
เออผมแม่งยังเอา
advance ลองไปแล้วนะ
จริงเหรอใครใคร
นัดไง
ทำไมอ๋อเออใช่ไหม
ใช่ไหม เมื่อวานนัดได้ทดลองกินกบมีพิษไปหรือเปล่า
ไม่ใช่เมื่อวานหลายเมื่อวันโอ้ยสองสามวันเลย
อ๋อวันก่อนนู้นเลยเหรอ
ใช่
หลายวันแล้วอะนัดอะนัดแม่ง advance
อ้าวแสดงว่านัดรู้ฉากจบตั้งแต่แรกแล้วนี่หว่า
ดู ending มานานแล้ว
จบหัวแดงเหรอ
เออ
คุณอยากจับกบไหมพี่ซูโม่
ไม่ดีกว่านะ
<laughs> จับปุ๊บ
เดี๋ยวตาย
จับปุ๊บจับปุ๊บเป็นลมเลย มามามา
เลือดมีอยู่น้อยเดียวจับทีเดียวตาย
เราก็เอากบมีพิษเนี่ยใส่ลงไปในช่องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้นัดก่อนไอ้นัดไม่มีโอกาสได้เห็นนะ
อ่า เนี่ยไงมาแล้ววิจัยอยู่นัดมาเร็ว
เอาสัตว์ใส่ไปแล้วอ่ะ
ตึ๊ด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 ใส่แล้วใส่แล้วมันมองไม่เห็นหรอก
นัดมาดูไม่ทันแล้ว
เนี่ยใส่แล้ว นี่ทันอยู่เห็นไหมผมอะไปถามอากูมาแล้ว YouTube เขาบอกดี เพื่อนเขาเออมันต้อง success แล้วล่ะ
ให้เอากบใส่เข้าไปอ่ะ
เออน่าเราได้ดึกอยู่ว่าเราได้แล้วเห็นไหม
ว้า เราต้องหยิบอ่ะ
ใครหยิบอะใครมองอยู่ตอนเนี้ยเออ
เราหยิบมาแล้ว
หยิบไป
Holy shit!
ได้แล้ว
ปลดล็อกบทสนทนาใหม่
เออ
Mia, I found it.
เมีย ผมเจอแล้ว ตอบผมหน่อย
Answer, please. I have a cure.
ผมมียารักษาแล้ว
ธนูใครมันหล่น ไม่เห็นมีค่าจ้างเลย
เอาจุดยัง
จุดแล้วนานแล้วเนี่ย รอเชฟอยู่เนี่ย MasterChef
มาสเตอร์เชฟอยู่ไหนอ่ะ
รออีกคนนึงอยู่เนี่ย MasterChef หายไปหนึ่งคน
เอ้า
อ่ะในสุดผมก็ถึงประตูแล้วฮะ
เออเรามาถึงแล้วเหมือนกัน
เออประตู
เราจะต้องตอบ
Yeah?
อย่ากดช้อย ผิดนะไม่มีนะรอบสองอ่ะไม่รู้ด้วย
Are you? What happened?
<laughs> ไม่ ช่วยแล้วนะ
You didn't listen, did you?
เว้ย ด็อกเตอร์สเต็งไม่มาแล้วนะ
I don't understand.
เออด็อกเตอร์สเตงจะไม่มาแล้วใช่ ไหม
Why are you here?
I told you already. I begged you to end it, but you didn't listen. You never do.
รอบนี้เรามียา
Was it worth it? Did you get what you wanted?
คุณมียาไหม กดทีค้างเพื่อตอบ ใช่ผมมีวิธีรักษา
Yes. I have the cure. I know where to find you.
ไม่ ผมไม่มีผมขอโทษ
Then go. What are you waiting for?
เอ้าทำไมนัดไม่มีอ่ะ
<laughs> มีใครมีให้เลือกไหม
ไม่มีเราวันนี้เราเซียนว่ะ เอ้า
มันเปลี่ยน choice เหรอฮะ
ครับทำไมเราไม่ทำไมมันไม่มีบอกว่าเฮ้ยเราเราไม่เราอะไรนะ
เราไม่มีวิธีรักษา
เรา เราไม่มีแต่มันจะมีถ้าคุณจ่ายตังค์เรามา <laughs> หมายเลข ไอ ดี ตึ๊ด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  เออ
เฮ้ยกลับไปที่ลานบิน เรากลับมาแล้ว
ใช่ครับ
ออกมากันยัง
เรากลับมาแล้ว ผมก็ออกมาแล้วแต่ผมออกมาคนเดียวนะลาก่อย
เฮ้ยเราให้กลับไปที่ลานบินต้องไปทางไหน
ลาก่อยนะตัวใครตัวมัน
บอกแล้วหน่อย
<laughs> ตัวใคร ตัวใครตัวมันสินะ เจอเสือก็ซื้อเสือคนเดียวนะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไปลานบินทางไหนอะเบอร์อะไร
เดี๋ยวผมบอกให้ลานบินนะเหรอเบอร์ เบอร์อะไรอะ เบอร์ว่ารักแถบ
วาย
ลานบิน ยี่แปดยี่สี่ครับ
<laughs> อะไรนะ
ยี่แปดยี่สี่แต่ว่าเฮ้ยถ้ามันไปลานบินแปลว่าเราต้องนี่เลยหรือปะเนี่ยมุดดำนงดำน้ำใหม่เลยวะ
ยี่แปดยี่สี่เหรอ
บอกให้ไปไหนเนี่ย Go back to ลานบินเหรอ
ใช่
ใช่ยี่แปด
โหไกลมากเลยนะ
เอางี้ดีกว่าผมผมตั้งจุด save แล้วผม save เกมแล้วนี่มาดีไหมทุกคนจะกลับมาไหม
ลองไหมลองไหม
เออทุกคนตั้งจุด save ที่นี่ดีกว่าไหม ลองไหม
ตั้งจุดเซฟที่ไหน
เซฟตรงไหน
ตั้งจุด save ที่เราเกิดมาเมื่อกี้ที่เราไอ้นี่เลยอะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีมันอ้าวเฮ้ย
หรือว่าเราแค่เดิน
ไอพี่โมเป็นไหม
ยังไง
ไม่รู้ว่าผมอยู่ดีผมเดินปุ๊บจอดำอะ
เดินไปไหน
เดินออกไปแล้วเดินกลับมาแล้วมันก็
อ๋อนี่จอดำแล้ว มันช่วยเรา
เดินเดินไปตรงไหนอ่ะเดินไปเฉยๆเหรอ
เดินออกไปจากบ้าน
เดินไปเดินมา เดินออกไปจากบ้านแล้วก็เดินกลับมาก็ได้หรืออะไรก็ได้
อ๋อเดินเล่นๆน่ะเหรอ
Tower,
อืม
come in. This is Jake Higgins.
หอวิทยุตอบหน่อยนี่เจคฮิกกิน
I got it.
ผมมีสิ่งที่คุณ ค้นหาแล้ว
I got what everybody's been looking for.
ผมฟังถูกหรือเปล่าเนี่ย ตอบอีกที
Yes. Yes, you heard me right.
ทำไมจอผมไม่ดำเลยอ่ะ
ผม มีวิธีรักษา
I have the cure.
มันต้องเดินออกไปห่างๆบ้านมั้ง
โอ้ยนี่ผมเดินไปถึงแม่น้ำแล้วนะ
เอาเหรอ
ไม่เดินกลับไปก็ได้ลองเดินกลับไปก็ได้เดินไปเดินมา
มีวิธีรักษาเหรอ ผมจะรีบส่งคนมารับเลย
Just
Tower.
hurry.
รีบส่งคนมาเถอะ
Come in.
ฉันไม่ไหวแล้ว
ที่สนามบินเลยนี่
เออ ใช่ มันวาร์ปมาที่สนามบินให้เลย
I wanted to say goodbye to you.
You think I'm still waiting for you?
เอ้า มันให้จีบกันต่อได้
I have to believe that. I mean, I'm only alive because of you.
You know, you could always come back.
เอ้าสรุปว่าเมียหายแล้ว
I really hope that this won't be necessary.
ผมว่าไอคิวเนี่ยมันต้องเป็นของสำคัญแน่เลย
อะไรนะ
วัคซีนมันต้องเป็นของสำคัญที่คนอยากได้แน่เลย
ใช
Hey,
่
Mia?
I wanted to say goodbye to you.
You think I'm still waiting for you?
มันชื่อวัคซีนว่าอะไรอะ
Thank you.
Goodbye,
ไฟเซอร์เห รอ
mi amor.
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์
เอ้า สรุปว่าเมียตายแล้วเปล่าเนี่ย
Because of you.
วัคซีนซีโนแวคฮะ
<laughs> สองเข็ม
นี่
เนี่ยแหละขั้นตอนการทำซีโนแวค
เอ้า จบแล้วอ่ะ
อืมใช้กบผิดไม่ใช่ช้างไม่ใช่ใช้ค้างคาวนะ
ไม่ใช่ สรุปว่าคือฉากจบมันคือเมียเราตายอยู่แล้วเหรอ
เออไม่รู้เหมือนกันเนาะหรือว่าจริงๆเราหลอนไปเองก็ได้
Mi amor.
แล้วเราคุยกับใครตั้งนานเนี่ยโอ้โห
เมียไปแล้ว
สรุปว่า
แล้วผมอยากจะ
คือแบบว่าเมียเราเป็นสาเหตุให้เรามาหายาให้ได้เงี้ยเหรอ
เป็นไปได้
คืออะไร แล้วเราก็แบบพอพอเราเจอเสร็จ
เมียเป็นสาเหตุที่ทำ
ก็เลยแบบว่าขอบคุณนะที่เป็นกำลังใจให้ฉันมาหายาเงี้ยเหรอ
จริง
อืม
ก็คือเกมนี้สรุปแล้วมาหายา
แต่ว่าไม่ได้ช่วยเมียเพราะเมียตายไปตั้งนานแล้วเงี้ย
แล้วก็หลอนไปเองเพราะกินน้ำเมาไง
โธ่
โอ้ย บอกแล้วอยากกินอะไรสุสุ่มสี่สุ่มห้า
เราเลยว่าเกมนี้ฟังแล้วคือเกมหายาฮะ
<laughs>
<laughs> แล้วผมงงนะคือเราอยู่สนามบินใช่ไหมเราบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามาช่วยนะแล้วเราแบบแม่งเราติดมาวันสิบกว่าวันได้แม่งยังไม่มาเลยแล้วพอบอกอ๋อผมมียาแล้วโอ้มีแล้วเหรอไปทันทีเลยครับ
เออ ทุกคน
<laughs> เดี๋ยวผมจะไปรับให้ทันที
สนใจแค่ยาไง
โอ้
โลกเรามันก็อย่างนี้แหละ คนเรามันเห็นแก่ตัวไง
อืมใช่ไหมช่วงโควิดก็เงี้ยแหละฮะ
ฮะ ไปเรื่อย
ไม่ไม่อะอะไรนะ แล้ว
ไม่ใช่
เออผมอยากจะบอกหน่อยว่าคือจริงๆอ่ะมาเล่นเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันมีมันมี ดี แอล ซี ตอนใหม่มาเว้ยแล้ว
เออ
<laughs> ตอนเนี้ย <laughs> ว่าเพิ่งรู้ว่าอ้าวมันมี ดี แอล ซี นี่หว่าคือวันเนี้ยจะต่อเลยไหม ดี แอล ซี ภาคใหม่
ดี แอลซี
มันสร้างได้แต่รู้สึก
เหรอ
ใช่แต่มันรู้สึกเนื้อเรื่องมันยังไม่จบนะคือมันเหมือนเป็นภาคแรกอยู่อะไรเงี้ย
โอ้แล้วเราเล่นอันนั้นเราจะแบบเล่นได้ไม่จบใช่ไหม
อืม ใช่
เราจะเล่นต่อสักนิดก่อนไหม ไปดูกันว่ามันเป็นยังไงไหม
อืม
นัดเล่นไหม นัด นัดหายไปอีกแล้ว
เล่นเล่นพี่แป๊บหนึ่งนะขอสิบนาที
<laughs> เสียเขาต้อง โอนของ ออนผู้ชม มาดูฉากเริ่มไปด้วยกันนิดนึง
เออ
สำหรับ
Dear Mia,
เอ้า มันก็ยังเป็น มี อาร์เหมือนเดิมอ่ะ
I know I should be there with you, but if there is a chance, the Omalu promised that they would help you.
ลองฟังเพลง
I just need to find the Yappawaka. I'm not in any danger. You know they are friendly. I just need to gain their trust, like you did. Don't worry, I'll fix this. Just wait for me. And Mia, imagine how we could change the world. Mm. Huh? Is that? Oh! Oyohua! Nakta!
โดนลูกธนูยิงปักอก อ้าวลบไปแล้ว
งั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราก็เคยเป็นนักผจญภัย ธนูก็ปักคอเรา แล้วเราพูดภาษาป่าได้อันนี้มันเป็นหนูดูเป็นเหมือนเนื้อเรื่องก่อนที่ไอ้นี่เนาะเรียกว่าอะไรอะ
อันนี้มันต่อหรือหลังหรือก่อน
ก่อนจะเป็นพระ เออใช่ไหมผมดูรู้สึกเหมือนก่อนเลยเนาะ
เข้าแล้ว
โอ้โห เศร้ามากปลาหอกแล้วปรากฏว่ามันไม่ตาย
อ้าว โมมาแล้ว แล้วเรามีของจากที่เราเล่นรอบที่แล้วเลยไหม
มีนะ
เฮ้ยงี้เราก็สามารถสร้างได้ทุกอย่างเลยเปล่า ไม่มีนี่นะ
ใช่ไหมมัน อะไรนะ
ของมันน้อยกว่าที่เล่นไว้อันเมื่อกี้
ใช่ไหมแต่มันก็มีหลายอย่างอยู่นะ
เออแต่มันไม่มีแบบที่เราอัปเดตแล้วไง
ผมอยู่สามเก้าที่สามเก้าสามเจ็ด
สามเก้าสามเจ็ด อุ้ยมีแต่หน้าผา
ใช่ อ๋อไม่พี่โมต้องเดินมาก่อนเดี๋ยวมันเป็นทางให้เดินอยู่ป่ะตอนแรกๆอะ
ไม่น่าจะเดินได้นะเรามองไปมันเป็น
เดินได้มันเราเราเราขอบมาแล้วมันตรงกลางมันเป็นหลุมใช่ไหมล่ะเราเดินไปเรื่อยๆมันจะมีเหมือนจุดหนึ่งแบบว่ามีทางมาใช่
ใช่ เอ้าเหรอ
อ่าตอนนี้ผมกำลังทำ ทำขวาแล้วก็ทำหอก
โอ้ยล่วง ล่วง อ้อ ล่วงลงมา
ตายอย่าง
ยังไม่ตายวะแต่ว่า โอ้โหขาเป็นแผลขนาดใหญ่ ยังไม่ทันไรเลย
ใช่ไหมพี่โมไม่ทันอะไรเลยนะ นี่คือผู้เล่นที่มีประสบการณ์โชคโชน
โชคโชนก็คือหล่นลงมาเลยอะ อีกแล้วอีกแล้ว
<laughs> งง
เฮ้ย เราเจอคนนอนอยู่ ไม่ใช่นอน ชนเผ่าที่ได้รับบาดเจ็บ เจอเปล่า
ไม่เจอครับเพราะผมบอกแล้วผมไม่ได้ลงผมไม่ได้หล่นไง
อ๋อแต่เราหล่นไง <laughs> คือชนเผ่าได้รับบาดเจ็บแล้วมันให้เรารักษาเขาด้วยเว้ย
จริงเหรอเอ้ยเรามี friendly คนเผ่าจริงเนอะ เห็นก็ที่เนื้อเรื่องเมื่อกี้เรานั่งมาเขาบอกเราจะมีแบบ
ใช่
friendly ชนเผ่าด้วยอะไร
แต่ขั้นต้นน่ะแป๊บคือเราหล่นมาที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเราอยู่คนเดียวอ๋อเราเห็นแป๊บแล้ว แป๊บ
รอดแล้วเว้ย
ทางนี้
อ้าวเอาอยู่แถวๆนี้เหรอ
เออเราหล่นลงมาว่ะ
อ้าวแปลว่าทางนั้นเป็นไอ้เนี่ยเหรออ๋อมันหล่นลงมาเป็นข้างล่างเฉยเหรอ
ใช่เราโชคดีมากที่เราไม่ตาย
อยู่ไหนกันเนี่ย
เอ่อเจอหน้าผาใช่ป่ะพยายามพยายามล็อกขอบขอบมามันจะมีจุด มันจะมีอะไรนะมันมีทางเดินอยู่แต่ว่าพยายามระวังตกนะ
ถ้าตกลงมาก็เหมือนเราไง ไม่แล้วนี่คือเราจะรักษามันยังไงเนี่ยเอาโมลิเนเลียให้เลยเหรอ
นะ
ไม่ได้ว่ะมันไม่สามารถ
น่าใช่
ไม่ได้
เออไม่สามารถอะ
หัวมันก็มีอะไรก็ไม่รู้
แล้วเราทำอะไรอะ เราต้องเอาอะไรให้เขาอะ
เขาบอกมันเหมือนเขาขาดน้ำ
แอบ
ใช่ป่ะที่ดูบนรูปบนหัว
เออใช่ไหมขาดน้ำแล้วก็มึนหัวให้ทำไงอะมึนหัว
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเลือดเราจะหมดแล้วอ่ะอือตายแน่
ต้นไม้อยู่ไหนต้นไม้อยู่นี่
เออ
อ่าพี่โมตายลาก่อย
ลาก่อย DreamMakerChannel
การผิดแล้วเรียบร้อย
อืม เอาแล้วเราต้องทำไงล่ะเนี่ยเราต้องตกหน้าผาลงไปใหม่อ่ะเนี่ย
เดินขอบได้
เดินขอบยังไง
โมก็ลองเดินดูดีๆมันมีอยู่
เดินขอบยังไงวะ
ไอหมู่บ้านนี่มันก็ ลองดูดีๆเออตายสักทีหมู
ดูยังไงก็ไม่น่าจะเดินลงไปได้เลย
เดินขอบครับหมายถึงเดินเลาะขอบอะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เดินลงไปหมายถึงเดินขอบมันจะมี
<laughs>
เหมือนมีรูเป็นถ้ำอะให้เดินได้
เอามีจริงๆด้วยอ่ะ โคตรโง่อ่ะเมื่อกี้โดดลงมาเลย <laughs> อุ๊ยตรงนี้มีตำนานให้อ่านด้วยล่ะ
จริงเนี่ย
Water is spoiled as the angry spirit is.
เอ้ยมี รีเจนแล้ว
ใช่ มันไปกดตัว E ที่รูปได้ โอ้ย ต้นไม้มีหนาม
จริงเหรอ
มี แล้วแขนก็เป็นแผลเลย
อ่ะ <laughs> เฮ้ยโหดว่ะ
ชิบหาย
จริงเนี่ยต้นไม้มีหนามเลยเหรอ
แล้วเป็นแผลที่เป็นหนองด้วย โอ
อ๋อ
้
ถามจริง
ตาย
นี่คุณเล่นนี่คุณเล่นจบช่วยเมียมารอบนึงแล้วนะ
ดูผมเกาะครบแล้วนะ
ก็ตาย
เอ้ยเออเนี่ยดูดูอย่างนัดก่อนเนี่ยเขามีเกาะครบแล้ว
นัด
ออกอาวุธครบแล้วผม
ตายอีกแล้ว
โอ้โห
<laughs> อะไรของคุณเนี่ย
เอออะไรของคุณเนี่ย
<laughs>
dreammakerchannel ไม่ได้นะ
เอาไป
โอ้ย ไม่น่าเลยอ่ะ
เนี่ยจุดไฟไม่ได้เนี่ย
ไปตีต้นไม้อ่ะ แล้วก็เสียขวานสามไปขวานสองไปแล้วอ่ะ
อย่างเดียว เนี่ยกระต๊อบเนี่ยข้างหน้า เห็นปะ ยืนยังยืนอยู่เลย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
จะบวกเลยไหม
ใครเปิดใครจะเปิด
ธนู ผมเปิดให้
เปิดเลย
เปิดละ โอ้ยอะไรใหญ่
เดี๋ยวนะ
ปลาหินไก่
อะไรใหญ่ สวัสดีครับใครมาทักทายเฮ้ยโจโอ้ยสับสับสับนี่แน่เฮ้ย
เออเออเออคนป่า
เฮ้ยเฮ้ยมันบุกเข้ามาสับเรา
โอ้ย ขอก่อน
มันไม่ตายว่ะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยเรียบร้อยว่ะหนึ่งศพ
โอ้โอ้ โอ้เป็นแผลเลย โอ้โหแม่งเอ๋ยทำผมเป็นแผลเลย
แล้วถ้าเราทุบบ้านนี้เราจะได้อะไรวะอยากรู้
เอ้ยเหมือนผมเจอทางไปด้วยว่ะ มาไหม ใครสนใจมาไหม
เอ้าทุบบ้านเสร็จก็กลับมาเป็นเชือก
เอ้ยเอ้ยอะไรอะตกใจ
เฮ้ย
ใครได้อะไร
เราทำลายบ้านมันแล้วเราได้ความเชื่อใจ
เออ
สุดยอดว่ะเรานี่ไม่ธรรมดาจริง
เออเพิ่งรู้มันทำลายได้ด้วย
ดึงตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง รู้ไหมเสียงอะไร
เสียงอะไรฮะ
เสียงอาการเมา เอฟ พี เอส เราเดินตามมาอยู่เนี่ยแต่ว่าเรากำลังจะใกล้ไปเหมือนกันนะ
เอ๊ะสามหกสามหกมันเดินทางไหนวะ
เฮ้ย ระวังระวังไอ้แป๊บหยุด
โอ้ยเฮ้ย
กูจะบอกว่าระวังนี่ไงเรา
โดน
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราเห็นตัวมันก่อนนะฮะ
ระวังอะไรไม่บอก โอ้แล้วคุณก็โดน
ไม่โดน ไม่โดน
อ๋อไม่โดนโอเคว่าไป
เอออุตส่าห์เห็นก่อนแล้วก็บอกว่าแป๊บระวังด้วยนะเมื่อกี้ ฝีมือไหมล่ะ
นะหมดเวลาผจญภัย กลับไป save ดีกว่า
ตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง
เต้อดึงเต้อดึง
โอ้
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
คืออาการเราแบบใกล้เคียงมากแล้ว
ไปดีกว่า
ใกล้เคียงในที่นี้คือใกล้เคียงที่จะไปเกิด
ไม่เห็นมีอะไรเลยที่นี่
เกิดใหม่ละ
มันเหมือนให้เราวิ่งหาแผ่นป้ายเหรอเฮ้ยเจออะไรเนี่ย โอ้ โอ้
โอ้เขาน่าสงสารจังเลยอ่ะ
คนป่าเมื่อกี้เปล่าเนี่ย
เราต้องมีมีด เดี๋ยวเราทำ
เรามีมีด
เดี๋ยวเราทำ
อ่ะลองผ่าดู
เอ้า
อ้าว
ได้อะไรลงมา
คืออะไรอะ ทำหลุมศพให้เขาเหรอ
เอ
<laughs> นี่กูกูต้องทำหลุมศพให้เขาด้วยเหรอ
อ แล้วเราจะได้ความเชื่อใจแน่เลยอ่ะ
ตก
เฮ้ย จุดสิ
อ่ะขอ ขอให้คุณไปเป็น ดีๆมีความสุขหมดทุกข์เสียดี เออ
โห
อะโกแล้วนะมา โอ้โห
ได้รับยี่สิบความเชื่อใจ
อืม
สรุปแล้วนะ
จบแค่นั้นเหรอ
ต้องทำลายบ้านศัตรูแล้วก็ต้องช่วยเผาศพ
สรุปแล้วนะ
โอ้ ไม่กระโดดอ่ะ
แล้วเราได้ความเชื่อใจไปทำอะไรอ่ะ
อาจจะทำยาได้
อืม
Where did you go เอ้าพันแผลให้
เฮ้ย แต่บนหัวใช้ไม่ได้อ่ะ บนหัวเป็นอะไรอ่ะ
แต่มีไข้แล้วก็มีขาดน้ำมัน
เออใช้เห็ดจริงด้วยเห็ดเห็ดเห็ด
เอาเห็ดให้เขาดิ
เห็ด เห็ดข้างหลังนี่นี่นี่เห็ดนี้โอเคเอาเห็ดให้เขา
โอ้โหมันของ quest อยู่ตรงนี้เลยเหรอเนี่ย เอาให้เขาสิ
เอาเห็ดให้เขา เอาให้เขาเอาเห็ดให้เขา
ขาดน้ำ
ขาดน้ำขาดน้ำ ขาดน้ำขาดน้ำแต่ผมจะตายอยู่แล้วผมต้องดูตัวเองก่อน
เราได้ยินเสียงอีกแล้วแมงมุมอีกแล้ว เฮ้ย ปกป้องแป๊บเอ้ยปกป้องไอ้แป๊บเอาเชื่อ แต่เราโดนกัดอะ
ป้องผมทำไมอ่ะ ผมผมมาถึงแคมป์แล้วเนี่ย
เราโดนแมง เอ้า